ข้อ 74 ต่อไปเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นมาดูกัน อันนี้ข้อสอบแบบแทบจะตรงตัวเลยเนาะ ตรงตัวแบบฝึกหัดอะ ข้อสอบตำรวจ 67 เหมือนกันเนาะ ตรงนี้เนาะ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูเนาะ นี่ เห็นปะ สุ่มเลือกอยู่ในข้อ 55 ของปี 67 โอเค ข้อสอบโรงเรียนแนวตำรวจ <laughs> จะเป็นอย่างนี้แหละ จะเป็นแบบแนวตั้งๆตั้งๆแบบนี้แหละ ก็ลองไปดูได้ อ่ะ มาลุยกัน 74 ครับผม บอกว่าสุ่มเลือกคนมา 4 คน สุ่มเลือกคนมา 4 คน มาเป็นคณะกรรมการของทั้งหมด 10 คน ชาย 6 หญิง 4 ความน่าจะเป็นที่สุ่มได้ ขีดเส้นใต้ครับ ควบคุมสอบที่มีชายอย่างน้อย 2 คน ทีนี้ต้องเข้าใจไอ้ความหมายชายอย่างน้อย 2 คนก่อน พี่ถามว่าเขาต้องการ 4 คนถูกป่ะ แสดงว่าชาย 2 ได้ไหม ชาย 2 ได้ ชาย 3 ได้ไหม ชาย 3 ได้ แล้วก็ชาย 4 คนได้ไหม ชาย 4 คนก็ได้ แสดงว่ามันได้ 3 กรณี เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำก็คือหา NS ก่อนครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าความน่าจะเป็นเนี่ย เท่ากับ PE เท่ากับ NE หาร NS ถูกป่ะ เขียนสูตรไป สิ่งที่เราต้องหาคือทั้งหมดคือแบบนี้ NS เนี่ยหาง่ายสุดถูกป่ะ มีอยู่กี่คน มีอยู่ 10 คน ตัวนี้ n เท่ากับ 10 ถูกป่ะ เราก็จับอะไรครับ 10 คนเลือก 4 โอเค พี่เบิร์ตบอกไปแล้วว่าถ้าใช้จริงๆเนี่ย สูตรจริงๆมันคือเป็นอะไรครับ n fact หารด้วยตัวนี้คือ n ตัวนี้คือ r ถูกป่ะ n fact หารด้วย n ลบ r fact ก็คือจะได้เป็นเท่าไหร่ 6 fact แล้วก็ 4 fact ทำแบบนี้ก็ได้แต่บอกว่ามันช้าเสียเวลา ให้ใช้แบบนี้เลยครับ วิธีลัดก็คือถอย 10 ถูกป่ะ เลือก 4 คือถอยมา 4 ตัว แบบนี้ แล้วก็ 4 ถอยให้เหลือ 1 ครับ แบบนี้ คูณ 1 ก็ได้ไม่คูณก็ได้ถูกป่ะ 4 2 8 ตัด ตอนนี้ได้ 3 แสดงว่าได้ 210 ครับ ได้ NS ออกมา โอเค จะทำให้เราทำได้เร็วกว่า เพราะว่าจะไปเป็น 10 fact หาร 6 fact 4 fact แบบในตำราที่เรียนเนี่ยช้า แล้วก็อันนี้คือทำในห้องเรียนเถอะ แต่ถ้าจะทำสอบเนี่ยต้องทำแบบนี้ ไม่งั้นไม่ทันหรอก ทีนี้จะหากรณี 3 กรณีนี้ครับ วิธีจริงๆก็คือหา 3 กรณีนี้แหละ อ่ะ มาดูวิธีแรกกันก่อน เราก็จะได้เป็นอะไรครับ ชาย 2 ถูกปะ ชาย2ถ้าชาย2หญิงก็ต้องเป็น2ถูกปะ เพราะฉะนั้นชายเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับ ชายเนี่ยมีทั้งหมด6คน เลือกมา2คน คำถามคือเราต้องการเลือกกรรมการใน4คน เลือกชาย2คนเนี่ยงานจบยังยังไม่จบยังไม่จบเลือกต่อครับหญิงมีกี่คนหญิงมี4คน เลือก2คนแบบนี้ใช้กฎการคูณเนาะถ้างานยังไม่จบนึกถึงการแต่งตัวแต่งใส่เสื้อผ้าใส่กางเกง สมมุติว่าเราต้องการแต่งตัวใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงชายเนี่ยเป็นเสื้อถูกปะใส่แต่เสื้ออย่างเดียวกางเกงยังไม่ใส่เป็นไงโอ้ออกจากบ้านไม่ได้งานยังไม่เสร็จเลยต้องใส่กางเกงด้วยก็คือกฎการคูณโอเค เหมือนเดิมครับ6เลือก2ก็คือถอย2ตัว6คูณ5ส่วน2แบบนี้ แล้วก็4เลือก2ถอย2ตัวแบบนี้2 2เป็น4ตัดแบบนี้ก็ได้6 5 30คูณ3เป็น90แบบนี้ได้แล้วกรณีที่1กรณีที่1กรณีที่2ครับก็จะเป็นอะไรชาย3คน ชาย3หญิง1ถูกปะ ก็จะเป็นอะไร6เลือก3หญิงเลือก1คือ4เลือก1 6เลือก3ก็คือถอย3ตัว3คูณ2แบบนี้แล้วก็4เลือก1คือ4 6ตัดชุบชับ20ก็จะเป็นเท่าไหร่เป็น60เดี๋ยวนะมองไม่เห็นเว้ย20คูณ3เป็น60แบบนี้ พี่เขียนตัวเลขผิดแน่ๆ <laughs> ทำไมพี่เป็น3วะ ว่าตัวเลขมันแปลกๆ6คูณ5คูณ4สิถูก แล้ว5 4 20คูณ4ก็เป็น80โอเค ต่อไปกรณีที่3โถย มอง จอนานๆแล้วตามันพลาดตามันล้าขออภัยต่อไปชาย4ครับชาย4ก็ต้องเป็นหญิง0ถูกปะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น6เลือก4ครับ หญิงไม่มีเลือกก็คือ4เลือก0เพราะฉะนั้น6เลือก4เนี่ยให้น้องรู้ทันทีเลยว่ามันเท่ากับอะไร เท่ากับ6เลือก2โอเค เพราะฉะนั้นเท่ากับ6เลือก2ปุ๊บก็จะจบเนาะ ก็จะเป็น6คูณ5ส่วน2 4เลือก0ก็คือไม่เลือกไม่เลือกก็คือ1ตัวนี้ตัดได้3เป็น15รวมกันทั้งหมดก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย เป็น170บวกอีก15ก็จะเป็น185นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เราก็จะได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ PE NE ตัวนี้คือจะเป็น NE เห็นปะที่เราสนใจ3กรณีจับรวมกันเราก็จะได้เป็น185หาร NH คือ210แอบดูโจทย์ <laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเป็นไงครับนี่21 21 42 42ถ้าจะตัดได้21ต้องเอา7ตัดเห็นปะ เพราะฉะนั้น7ตัดไอ้ข้างบนมันตัดไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเป็น42ปุ๊บก็เอา5ตัดเอา5ตัด จบเลย เอา 5 ตัดตัวนี้ได้ 42 แน่ๆ ถูกปะเพราะฉะนั้นเอา 5 ตัดข้างบนครับ 5 35 เหลือเศษ 3 ไปรวมกับ 5 เป็น 35 ก็เป็น 7 37 ส่วน 42 จบแล้ว 37 ส่วน 12 ตอบข้อ 4 เห็นป่ะไม่ยากเลย โอเค ทีนี้พี่ให้วิธีคิดลัดไว้หน่อยแล้วกัน น้องไปฝึกเอาแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องที่ติวในคอร์สพี่เบิร์ดจะบอกว่าทำวิธีเนี้ยมันช้า แต่คลิปนี้ให้วิธีลัดตรงนี้ไปแล้วเนาะในการถอยไปฝึกใช้เอานะ ถ้าไปใช้ในตำราช้ามาก ทีนี้ ถ้าเป็นพี่เนี่ย พี่จะทำอีกแบบหนึ่งก็คือใช้กฎการลบ กฎการลบคืออะไร คือสมมุติว่าชาย2เนี่ย เราบอกว่าชายอย่างน้อย2เนี่ยไม่เอา เราบอกว่ามันคือค่ากรณีเนี่ยเท่ากับ ทั้งหมด ลบเป็นอะไรครับ ลบ1ก็คือไม่มีชาย อันนี้ใช้ในกรณีที่มันไอ้นี่นะ ลบไม่มีชาย ไม่มีชาย แล้วก็ลบออกกรณีที่เป็นชาย1คน แสดงว่ามันจะคิดสั้นกว่ากันนิดหนึ่ง อันนี้มีประโยชน์ก็คืออะไรครับ ในกรณีที่มันหาชายอย่างน้อย1เนี่ย แล้วก็ทั้งหมดลบไม่มีชายอันเดียวเสร็จ เพราะว่าถ้าชายอย่างน้อย1เนี่ยเราต้องมีชาย1ชาย2ชาย3ชาย4เห็นปะมันจะเยอะมาก เราก็ใช้ทั้งหมดลบไม่มีชายก็จบแล้ว แต่กรณีคิดอย่างน้อย2เราก็ใช้ทั้งหมดลบไม่มีชายลบชาย1ทิ้งไป ค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็น NE ก็จะเป็นนั่นอะค่ามันจะเท่ากัน ลองไปคิดดูแล้วกัน ตัวนี้ลัดนิดหนึ่งตัวนี้ลัดไปให้อีกหน่อยหนึ่งแล้ว ก็ไปฝึกใช้เอานะ ก็จะได้ทางวิธีจริงแล้วก็วิธีลัดฝึกใช้เอา แต่ในห้องสอบเนี่ยน้องต้องลัดอย่างเดียว ไม่งั้นทำข้อสอบนี้ไม่ทันหรอก ดูสิ ดูสิ เป็นไงครับ 3 ชั่วโมงครึ่ง ถูกปะ แล้วข้อสอบเขามีกี่ข้อ เขามีกี่ข้อครับ เนี่ยเขามีตั้งทุกวิชา 140 ก็ไปเฉลี่ยดูเนาะ ถูกปะ มากบ้างน้อยบ้าง แต่ว่าต้องทำให้เร็วอะโดยเฉพาะคณิตศาสตร์ฟิสิกส์พวกเนี้ยต้องทำให้ไว ไม่งั้นน้องจะทำข้อสอบไม่ทันหรอก โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ที่ชอบกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ใครที่อยากติวเข้มเตรียมทหาร พี่เบิร์ดมีคอร์สเดียวนั่นแหละ จะทำแค่คอร์สเดียว แล้วก็มีเวลาก็จะอัปเดตข้อมูลเข้าไป ไม่มีเวลาก็คือคอร์สมันจบอยู่ในตัวมันอยู่แล้ว ข้อสอบเนี่ยเกิน 500 กว่าข้ออยู่แล้ว โอเคเนาะ ในตะลุยโจทย์เนี่ย โห แทบจะเกือบพันข้อลองไปดูแล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ